สวัสดีครับ วันนี้เรา มาทำอาหาร แบบภาคใต้นะครับ วันนี้เราจะแกงไก่ครับ แกงไก่ แกงไก่แบบแกงกะทินะครับ แล้วใส่หัวมันฝรั่ง วัตถุดิบก็มี ไก่นะครับ ไก่ซีกสับแล้วนะครับหนึ่งซีก ตามด้วย น้ำกะทินะครับ เราเตรียมไว้แล้วครับ น้ำกะทินะครับ ที่สำคัญก็คือเครื่องแกงกะทินะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ตั้งกะทินะครับ ใส่กะทิแล้วก็ ใส่เครื่องแกง ตามด้วย กะปิ เราก็ละลายเครื่องแกงให้ แตกนะครับ ให้ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เมื่อเคี่ยวกะทิได้ที่นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ไก่นะครับ เราจะใส่ไก่แล้วนะครับ ไก่เราใส่ประมาณครึ่งกิโลนะครับ ไก่ครึ่งกิโล เราทำให้เนื้อไก่สุกสักประมาณ เจ็ดถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงเราจะปรุงรสกันนะครับ ครับ เมื่อไก่ได้ที่นะครับ ประมาณสุกประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็จะปรุง เครื่องปรุงต่างๆครับ น้ำตาลปี๊บ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว เราตัดด้วยเกลือนะครับ ตัดด้วยเกลือ ประมาณครึ่งช้อนชา จากนั้นเราก็ปล่อยให้ไก่สุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเราจะใส่หัวกะทิ สุดท้ายนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เราสามารถใส่พวกผักก็ได้นะครับ ใส่อะไรก็ได้ แต่เดี๋ยวผมจะใส่มันฝรั่งนะครับ มันฝรั่ง มันฝรั่ง ซึ่งบางคนก็อาจจะเป็นพวกหน่อไม้ หรือเป็นผักอะไรที่ชอบก็ได้นะครับ แต่เราจะใช้ มันฝรั่ง ในการทำแกงไก่นะครับ ผมจะใส่มันฝรั่งนะครับ เริ่มใส่มันฝรั่ง หั่นชิ้นใหญ่ๆเลย บางคนชอบชิ้นเล็กก็หั่นเล็กกว่านี้ได้นะครับ เราชอบชิ้นใหญ่นะครับ มันฝรั่งมันจะสุกยากหน่อย เราก็ต้องใส่ตอนช่วงนี้ เมื่ออุ่นไปสักพักนะครับ เราก็จะใส่หัวกะทิขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราจะใส่หัวกะทิ จากนั้นเราก็เคี่ยวต่อนะครับ เคี่ยวต่อให้กะทิออกจะมันๆหน่อยนะครับ ถึงจะ ตักขึ้นได้นะ เมื่อเคี่ยวไปสักพักนะครับ เราก็ทำการดูนะครับ เริ่มแตกมันนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายผมก็จะใส่ เราก็ต้องใส่ ใบโหระพาให้ออกสีหน่อยนะครับ ให้มีสีสันนะครับ ใบโหระพาเนี่ยนะครับ มันจะเพิ่มความหอมของมันด้วยนะครับ ใส่เลยครับ มีมากใส่มากนะครับ ชอบ เห็นไหมครับ เริ่มมีสีนะครับ ผมแกงไก่ของเรานะครับ เราใช้ไก่ครึ่งกิโล กะทิก็ครึ่งกิโลนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เครื่องแกงนี่ก็แล้วแต่ความเผ็ดความชอบของ ของทุกคนนะครับ ว่าจะชอบเผ็ดมากก็ใส่มาก แต่อย่างผมนี่ก็ เครื่องแกงก็ประมาณ เครื่องแกงกะทิประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ช้อนโต๊ะใหญ่ๆนะครับ เป็นอันนั้นเสร็จแล้วนะครับ แกงไก่ของเรานะครับ ใส่หัวมันฝรั่งนะครับ เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยแล้วเสิร์ฟนะครับ เห็นไหมครับ เราตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ แกงไก่นะครับ ใส่หัวมันฝรั่ง พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับ พบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และฝากแชร์ถ้าชอบคลิปไหนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ